วันนี้นะครับ
ขอโทษนะครับ
มีแฟนคลับของผมคนหนึ่ง
ท้ายนะกทม
ส่งข้อมูลมานะ
สาธารณสุขสบค เอ่อไม่ใช่สบค
ผมก็แคปหน้าจอไว้นะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
นี้กรุงเทพและปริมณฑล
ว่าประเทศไทยมาถึง
ช่วยกับสบคกทม
จุดนี้ได้ยังไง
นะครับ แล้วก็
ผมอยากให้ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ย
เรามีหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นกทม
ฟังหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะอ่านให้ฟัง
ทหารตำรวจแล้วก็มีของ
อยากให้สส
เราทำงานร่วมกันมาตลอด
สว
แต่แน่นอนที่สุดนะครับ ปัญหาในทางปฏิบัติ
คณะทำงาน
มีกระทบกระทั่งกันบ้าง
เรื่องแก้โควิด
รับตรงนี้ว่ามีการกระทบกระทั่งกัน
ฟังจากคำเขียน
ตลอดนะครับเพราะเรารู้ว่าปัญหา
ที่แท้จริง
บูรณาการ
ของคนไทยคนหนึ่ง
ได้การ
ประชาชนที่เขามีเลือดแดงขาวน้ำเงินขาวแดงวิ่งอยู่ในเส้นเลือดเขา
เราได้รับการดูแล
ว่าวันนี้เขาลำบากแค่ไหน ประเทศไทยเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง
ของเราหมอพยาบาลทุกคน
ฟังกันดูดีนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะ
จะดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด
พอดีเดี๋ยวเวลา
คุณทอมครับ
มีคำถามนะ ร้อยยี่สิบวันข้างหน้า
คนส่งอาหาร มาให้กิน
ทำไม
เยอะ
ถ้าสถานการณ์นี้ผม
ถ้าคุณทอมกินไม่หมด
ไม่ไม่ก็ต้องคือเราเวลา
ช่วยกรุณาส่งมาให้ครอบครัวผมด้วย
เกมอีก
ถ้าคุณทอมกินไม่หมด
เราอย่าเหมารวม
ช่วยกรุณาส่งมาให้ครอบครัวผมด้วย
ตั้งเจตนาว่า
กำลังจะอดตายของจริงครับ
เยอะแล้วผู้ติดเชื้อลดลง
ตลาด ที่ผมไปขายของปิด
กับปริมณฑล
ตลาดที่ผมไปขายของปิด
ใจช้านะครับยังเปิดประเทศ
เหลือตลาดเล็กๆแต่ขายยังไงผมก็ไม่ได้ยอด
แต่ในต่างจังหวัดอื่นๆเช่น ระยอง
เพราะไม่มี
ชลบุรี
ลูกค้า ที่จะมาเลย
วัคซีนชัดเจนนะครับประชาชนให้ความร่วมมือ
ผมมีครอบครัวที่อบอุ่น ผู้ชายคนนี้เขาเขียนนะครับ
ให้
ภรรยาและลูกชาย
อย่าง
หนึ่ง
แล้วก็มี
ลูกสาวหนึ่ง
เราเหมารวมไม่ได้เพราะว่า
อายุเด็กสองคนนี้ก็
แบบนี้นะถ้าเราสื่อสารกับประชาชนผิดทางเนี่ย
ยังเป็นทีเนจอยู่นะ เพราะสุดท้ายเราก็ส่งรูปให้ผมดู
เมื่อไหร่ไม่เชื่อมั่นความขัดแย้งจะตามมา
ตอนนี้เขามีเงินไม่พอค่าที่ร้อยบาท
จะล้มเหลวทั้งหมด
เพื่อจะเอาของไปขายที่ตลาด
จริงครับต้องขออภัยด้วยจริงมีคำถามเยอะ
วันเสาร์พรุ่งนี้
ถามด้วยข้อเสนอเรื่องของสถานการณ์ต่อไปท่านจะทำยังไง
คุณทอมเชื่อไหม ผมทำงานตลอดชีวิต ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย คุณทอมครับเชื่อไหม ผมทำงานมาตลอดชีวิต ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ผมกำลังคิดว่าฟังดีๆนะครับ
ที่จะทำงานในฐานะของกระทรวงสาธารณสุข
คือที่ถามทั้งหมด
จะเอาอวัยวะ
สงสัยนะ
ในร่างกายของผม ไปติดต่อขาย
ขอบพระคุณนะครับ
เพื่อให้ลูกและครอบครัว รอดจากการอดตาย คราวนี้ครับ คุณทอมเชื่อไหม ผมน้ำตาลูกผู้ชาย ไหลตลอดขณะที่ผมเขียนหาคุณทอม คุณทอมครับ ถ้าอาหารที่เพื่อนๆคุณทอมส่งมา
แล้วก็ตอนนี้
ให้คุณทอมกินเหลือ คุณทอมช่วยกรุณาส่งมาให้ผมได้ไหมเพราะลูกผมไม่มีกินแล้ว
ถ้าดู
นี่จากคนไทยคนหนึ่งนะครับนี่จากพี่น้องของเรานะครับ
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับด้วยสองพันยี่สิบ
ผมก็เลยตอบไป นะครับผมก็เลยตอบไปว่า
คือเดลต้า
อาหารที่ส่งมาเนี่ยต้องขอโทษทีจริงๆทางโรงแรมเนี่ยเขาไม่ให้ผมนำออกไป
ที่เขา หนัก
เมื่อเข้ามาในห้องผมแล้วผมเอาไปไม่ได้
จีนของพวกเรา
แต่ผมขออนุญาต
คุณภาพ
ช่วยทางบริจาค
viral vector แล้วก็ระดับ
ตังก็แล้วกัน
เอ คือคุณภาพสูง
เพื่อคุณจะได้ รับเงินนี้
ยากลำบาก
ไปซื้ออาหารให้ลูกกิน
ต้องย้อนกลับมาดูก่อน
เขาก็ตอบมานะครับ
วัคซีนของเรา
ผมไม่อยากเป็นภาระให้สังคมนี้จริงๆ
มีคุณประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ มีหลายตัวแปร
หรือ
ที่ตอนนี้
ปกติผมก็ไม่อยากเป็นภาระให้แก่คนอื่น
ไปเรื่อยๆเป็นปัญหาที่สะสมถ้าเราไม่เริ่มแก้
ผมไม่ต้องการให้คุณทอมบริจาคเงินเยอะ
ของเราวันนี้
เพียงบริจาคให้ผมร้อยบาทก็พอ
ผู้ป่วยวันละ
เพื่อผมจะได้มีเงิน
ผู้เสียชีวิต
ไปเช่าพื้นที่ผมจะได้ทำงาน
คน เคสอย่างเคสน้อยแต่ของท่าน
หลายคนก็จะบอกว่า
เข้ามา
คุณทอมรู้ได้ยังไงอาจจะเป็นสิบแปดมงกุฎก็ได้มาขอเงินคุณทอม
แล้วมันแอคทีฟ
ผมก็ได้ขอเบอร์เข้ามา
มันก็จะเกิด
ครับแล้วก็ติดต่อกัน
ผมไม่อยากให้ทุกท่านชินชา
เขาลำบากจริงครับ
ตัวเลข
เขาอยู่บ้านเอื้ออาทรนะ ผมให้ช่วยส่งรูป ครอบครัวให้ผมดูหน่อยเป็นผู้ชายที่ดูดี ภรรยาก็ดูดี
คุณหมอเราต้อง กดดัน
แล้วผมเห็นในรูปเนี่ยนะครับคือน้ำตาของพ่อผมเป็นพ่อครับ
ครั้งนี้
ผมเป็นพ่อ
มันลุกลาม
เหมือนกับคุณประยุทธ์ก็เป็นพ่อ
เราจะคิดครับ
สวสสก็มีลูกกัน คิดดูสิครับ
ตัวของท่าน
น้ำใจพ่อเนี่ย
วิกฤตในครั้งนี้
มันแย่แค่ไหน
ก็คงต้องส่ง
ที่หาอาหารให้ลูกกินไม่ได้
แล้วก็ส่งเมสเสจนี้
เพราะการบริหารที่ล้มเหลวทั้งเศรษฐกิจทั้งโควิดของรัฐบาลนี้เราต้องรับกันทันทีนะครับล้มเหลว
ขึ้นแล้ว
จะพูดยังไงจะอ้างยังไงจะโทษใคร
แก้ไขและ take it serious ให้
ท่านประยุทธ์เป็นคนเดียวที่รับผิดชอบ แล้วตอนนี้กำลังมีคนไทยอย่างนี้ครับ
เราคงไม่อยาก
ที่มีศักดิ์ศรี
วันหนึ่ง
ที่ไม่อยากเป็นขอทาน ที่อยากขอเงินเพียงออกไปทำงาน
สาธารณสุขผมชินชา
แต่เขาไม่มีครับ
ผมไม่อยากจัดรายการแล้วต้องมารายงานข่าว เหมือนเหตุการณ์แบบนั้น
แน่นอนครับ
ก็หวัง
ผมโอนตังไปให้เขา
จะส่งเมสเสจนี้ออกไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ
ผมไม่ได้เป็นคนรวยอะไรหรอก
ภาพ
นะ
อนามัย
ผมไม่ได้เป็นคนรวยมากมายอะไรหรอก
สังคมแล้วก็ดูแล
แต่จะให้ผมไม่ทำได้ยังไง
คนที่คุณรัก วันนี้เดี๋ยวจะ
ฐานะที่ผมเป็นพ่อแล้วผมก็มีลูก แล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อแล้วเขาก็มีลูกแล้วเขาไม่อยากได้อะไรเลยนอกจาก หาวิธีทำมาหากินเพื่อจะให้ลูกกับเมียเขากินข้าวได้จนเขาบอกเลยนะ ผมไม่เคยนึก ว่าผมต้องขอเศษอาหารของใคร ผมไม่เคยนึก ว่าต้องผมต้องมาขอเศษอาหารของคุณทอม สักครั้งเดียวเลย แต่ให้ลูกผมมีกินได้ผมยินดี ที่จะต้องขอเศษอาหารให้ลูกผมก็ยอม นี่แหละครับประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เล่นอะไรกันอยู่ เล่นอะไรกันอยู่ ผมเชื่อครับ ว่าผู้ชายคนนี้ เป็นตัวแทนของคนไทยอีกเยอะ ที่สวที่กัดกันในสภา สส ที่ไม่ออกมาช่วยประชาชนของตัวเองเลย นายก ที่มองไม่ออกว่าความผิดพลาดคืออะไรและยังโทษคนอื่นอยู่ดี คนไทยกำลังจะตายครับ คนไทยกำลังจะตาย ผมขอชักชวนเพื่อนคนไทยทุกคนนะครับหลังจากผมออกจากกักตัวแล้ว สงสัยผมต้องกลับมาโหมดเดิมแล้วครับจำได้ไหมครับช่วงโควิดใหม่ๆปีครึ่งที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำอาหาร ให้คนในหมู่บ้านผมกินตัวเนี้ยไม่คนในหมู่บ้านแคดดี้ในหมู่บ้านผมกินคนในเบื้องบ้านเอื้ออาทร คนไทยครับ เมื่อ รัฐบาล ผู้นำ ช่วยคนไทย ที่เป็นพี่น้องของเราไม่ได้ เราเองเนี่ยแหละครับต้องมีจิตใจ ที่ไม่แคบ ที่ไม่เห็นแก่ตัว เมื่อเขาเอาเรารอดไม่ได้ เราต้องช่วยกันเพื่อให้คนไทยรอดกันเอง อย่าโดนว่าอย่าคิดว่า คนนี้หลอกเราคนนู้นหลอกเรา ถ้าเรามี เราต้องให้ ถ้าเรามี เราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขาไม่ต้องการเยอะนะจริงๆแล้วเขาขอผมมาร้อยเดียวนะแต่ไม่ครับผมให้เขามากกว่านั้นครับ แน่นอน ผมก็ให้ได้ในตามอัตราที่ผมมีให้ แต่ผมก็ขอขอบคุณครอบครัวผมนะ พอผมส่งเรื่องนี้ไปให้พี่สาวผมดู พี่สาวผมก็ทันทีเลยนะบริจาคเงินไปให้เขา เขาก็ได้ส่งรูปมานะของครอบครัวเขา นะครับ ผมจะบันทึกเรื่องราวครั้งนี้ไว้ในสมอง และในหนังสือเพื่อเตือนความจำตลอด ไปครับ ผมไม่ขอใครง่ายๆถ้าผมยังเดินต่อไปได้ มาดครั้งนี้ผมต้อง ไม่ขออะไรใคร แต่ ให้ลูกผมได้มีกิน ในเช้านี้ก็พอแล้ว ครับ ครอบครัวผม ไม่มีข้าวเช้ากิน แต่เงินที่คุณทอมได้ส่งมาเนี่ย จะทำให้เรามีข้าวกินได้ แต่ผมประทับใจกับผู้ชายคนนี้อย่างนะครับผมพูดตลอดท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับอันนี้ผมไม่ได้ ทำวิดีโอนี้เพื่อมาต่อว่าท่านนะหรืออะไรนะผมเพียงบอกให้ท่านอยากให้ท่านรู้แค่นั้นเนี่ยว่านี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นจริงในสังคม ไม่ใช่เรื่องที่คนรอบข้างท่านเนี่ยบอกว่าเฮ้ย นี่คือเรื่องจริงครับนี่คือความลำบากครับ ความลำบากของคนไทยที่ท่านสัญญา ว่าท่านจะดูแล คนนี้ไม่ใช่คนเดียวครับ มีคนไทยอย่างนี้อีกเยอะ ผมประทับใจกับผู้ชายคนนี้ในการอะไรตอนแรกผมบอกผมจะส่งเงินไปให้แค่นี้แค่นี้แค่นี้นะ บอกคุณทอมครับ ผมเพียงขอหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเนี่ยเพื่อผมจะได้ เอาเงินไปเช่าที่เพื่อจะทำงาน เพียงร้อยบาทเขาขอเขาขอเพียงร้อยบาท ผมให้มากกว่านั้นนะ ผมก็ทำใจไม่ได้ถ้าให้เขาเพียงร้อยบาท แต่เห็นไหมครับท่านนายกก็กลับมาสิ่งที่ผมพูดตลอด คนไทยเขาไม่ต้องการ ให้คุณแจกหรอกครับเขาต้องการให้คุณจ้าง ผู้ชายคนนี้เขามีศักดิ์ศรี แต่เขาจะมีศักดิ์ศรีแค่ไหนก็ได้เนี่ยในจิตใจที่เขาเป็นพ่อ ที่เขาเป็นพ่อ ที่เขาต้องตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมองลูกเขาหิวอ่ะ ที่ต้องมองลูกเขาหิวอะ ที่ดูผมอยู่ตอนนี้มีพ่อแม่กี่คนครับ คนเราเนี่ยนะจะมีอะไรหรือจะไม่มีอะไรก็ได้เนี่ยแต่เราต้องมีการเมตตาให้กันต่อกันสังคมมันเดินไม่ได้ ถ้าคนไทยเราเองลืมกัน ผมขอบคุณ ที่เพื่อนๆผมใน Facebook ไม่ลืมผมเลย ส่งอาหารมาให้กินตลอดผมก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ผมลืมนึกไปครับอันนี้ผมขออภัยกับสังคมนะ เป็นความผิดของผมเองอะที่ผมคิดไม่ลึกพอ ว่าในความสุขสบายของผมเนี่ย หรือกับปุ้ยเนี่ย ที่มีคนรักเราเป็นห่วงเราส่งของมาให้เรากิน มันมีคนที่หิวครับ มันมีคนที่เขาไม่รู้เลย ว่าข้าวชามหน้าเนี่ยจะมาจากไหน ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ท่านประยุทธ์ครับผมขอร้องเลยครับ ท่านทำอะไรอยู่ตอนนี้ มันไม่ work ครับมันต้องรับแล้วครับมันไม่ work คนรอบข้างท่านเนี่ยไม่ work แล้วครับ ท่านจะปล่อยให้มีคนอย่างผู้ชายคนนี้อีกกี่คนก่อนเราจะ เปลี่ยนวิธีทำงาน ผมไม่มีเจตนาหรือจิตใจเลยนะที่จะไล่ท่านออกจากตำแหน่งนะครับเพราะผมคิดว่าอันนั้นก็ไม่เหมาะสม ประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยเราก็ต้องอดทนกับสิ่งที่เราเลือกเข้าไปแล้ว แล้วจะมาเปลี่ยนผู้นำกลางลำตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะช่วยสถานการณ์ดีขึ้นหรือเลวลง แต่อย่างน้อยผมอยากให้ท่านได้ฟังวิดีโอนี้ครับ แล้วฟังการเขียนของผู้ชายคนนี้ที่เขาบอกเลยว่า คุณทอมครับ ส่งเศษอาหารของคุณทอมให้ผมกินเนี่ยให้ลูกผมกินเนี่ยผมก็พอใจแล้ว มันไม่ช้าไปครับท่านนายก มันแก้ไขได้แต่มันต้องเริ่มจากท่านครับ หลายคนจะบอกผมตลอดไม่ไปคุยกับเพื่อนคุณทอมหรอไม่ไปอย่างนี้หรอ เราต้องคุยกับผู้นำครับ เราเองก็ต้องมีความเมตตาให้กับท่านประยุทธ์แล้วก็ต้องถามท่านว่าตกลงท่านแก้ปัญหาเป็นไหมถ้าแก้ไม่เป็นเนี่ยก็ร่วมช่วยกรุณาเอาคน ที่แก้ปัญหาเป็นไปอยู่รอบข้างหน่อย ไม่ใช่ คนที่ จะเพียงแต่พูดในสิ่งที่ท่านอยากฟัง หรือเลียตูดท่านเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียววันนี้ท่านต้องตัดสินใจแล้วครับมันมีผู้ชายอย่างเนี้ยที่เป็นพ่อเหมือนกับท่านท่านลองคิดดูสิครับ ว่าถ้าท่านไม่ได้เป็นนายกท่านไม่ได้เป็นทหารสูงสุดท่านไม่ได้มีตังค์ แล้วลูกท่านเนี่ย ไม่มีกินเนี่ย ลูกไม่มีกินนะ ท่านจะรู้สึกยังไง ฐานะพ่อกับพ่อนะครับ ผมขอบคุณกราบพระพุทธเจ้า กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบประเทศแผ่นดินอันนี้ที่เรียกว่าประเทศไทย ที่ให้ผมได้มีทุกอย่าง แล้วผมก็จะขอโทษ ที่ผมบางทีก็ลืมหรือเหลิงไปเอง ว่าการที่เรามีทุกอย่างเนี่ย มันมีคนที่ก็ไม่มีเหมือนกัน งั้นคนที่มีจริงเนี่ย ต้องให้กลับได้ ผมดีใจครับ ผมไม่ได้รวยมาก แล้วคนนี้เขาก็ไม่ได้ขออะไรมากเลย แต่ผมก็เอื้อม มือออกไปช่วยเขาได้ ผม appreciate ที่เขาส่งรูป ลูก ภรรยามาขอบคุณผม ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ จริงๆแล้วผมต้องขอบคุณคุณ ผมต้องขอบคุณคุณ ที่คุณชี้ให้ผมเห็น ว่าผมอยู่ในการเหลิง ผมอยู่ในการกินดีอยู่ดี บนหลังของพี่น้อง ที่ลำบาก ผมขอบคุณคุณครับที่เปิดตาให้ผมเห็น ว่าวันนี้ประชาชนลำบากจริงผมสัญญาครับผมออกจากกักตัวแล้วผมจะเริ่มใหม่ ใครลำบากอะไร ถ้าผมช่วยได้ผมจะช่วย ผมจะพยายามกลับมาเป็นคนเดิมตอนโควิดใหม่ๆผมจะได้บทเรียนอันนี้ ว่าคนเราเนี่ยต้องนึกถึงคนอื่นก่อนที่จะนึกถึงตัวเองนั่นคือความสุขที่แท้จริง เราต้องมีเมตตาให้กันต่อกัน ท่านประยุทธ์ครับ ผมไม่มีอคติอะไรกับท่านเลยนะครับผมเนี่ย เสนอตัวตลอดว่าผมอยากเข้าไปช่วย ช่วยแก้ปัญหาให้ท่าน เพราะการแก้ปัญหาให้ท่านเนี่ยก็คือแก้ปัญหาให้กับประชาชน เราปล่อยให้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ไม่ได้ครับ ที่มีคุณพ่อ ที่ตื่นเช้าขึ้นมา เราต้องร้องไห้ เพราะเขาไม่รู้ว่าลูกเขาเนี่ย จะกินมื้อหน้า ที่ไหน ที่เขายินดีถึงขนาดจะต้องขายอวัยวะตัวเอง เพื่อไปหาตังค์ มาซื้ออาหารให้ลูกเขา นี่ไม่ใช่ประเทศไทยที่ผมรู้จักครับ นี่ไม่ใช่ประเทศไทยที่คนไทยควรจะอยู่ นี่ไม่ใช่ประเทศไทย ที่เราควรจะรับได้ ฝากกันหน่อยครับ รวยให้ตายนะ ผมจะสั่งสอนบทเรียนที่ผมได้จากผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะทอม รวยให้ตายในชาตินี้นะ อย่าลืมนะ สวรรค์เนี่ย หรือนรกนะอันใดอันหนึ่งก็ได้นะ สวรรค์เนี่ยไม่มีแบงค์นะ ไม่มีแบงค์ รวยไปเก็บไปเอาไปซื้อไปอะไรไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาตายก็ลงดินกันหมด เผากันหมด สู่สวรรค์แล้วเนี่ย มีเงินสกุลเดียว ที่จะบอกว่าคุณจะขึ้นสวรรค์หรือตกนรก คุณจะอยู่สวรรค์ชั้นสูงหรือคุณจะอยู่สวรรค์ชั้นต่ำ สกุลอันนั้นก็คือ การทำบุญ การให้กันต่อกัน เงินบนสวรรค์ใช้ไม่ได้นะครับ บ้านใหญ่ๆใช้ไม่ได้นะครับรถเบนซ์ใช้ไม่ได้นะครับ โกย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 โกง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 กิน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 กัน บนความลำบากของมนุษย์ไทยด้วยกันเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงเวลาคุณเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย เราพระเจ้านะต้องมาเช็คบิลเนี่ย เขาจะไม่เช็คบิลนะว่าคุณรวยเงินเท่าไหร่นะเขาจะเช็คบิลว่าคุณรวยบุญเท่าไหร่ งั้นผมขอขอบคุณผู้ชายคนนี้อีกทีหนึ่งครับ ที่ให้โอกาสผมได้เปิดหูเปิดตาว่าวันนี้ประเทศไทยไปถึงไหนแล้ว ผมขอบคุณผู้ชายคนนี้ ที่เอื้อม มือออกมาขอความช่วยเหลือจากผม ผมขอขอบคุณผู้ชายคนนี้ครับ ที่สั่งสอนผม ฐานะเราเป็นพ่อด้วยกัน น้ำตาเราไหลได้เหมือนกัน เมื่อ เรารักลูก เรารักลูก อย่าให้ไปกันนี้ครับ เรามาหาเราถ้ารัฐบาลทำให้เราไม่ได้นะครับเราเองเนี่ยมาร่วมมือร่วมใจกันดีกว่า ผมมีอะไรนะครับถ้าคนลำบากนะผมก็จะ ขอนะครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากเพื่อนๆนะ บางคราวที่แล้วเนี่ย เราต้องไม่ให้ เด็ก ไม่มีกิน เราต้องไม่ให้พ่อแม่ตัดสินใจจะฆ่าตัวตาย ถ้ารัฐบาลนี้ตัดสินใจจริงที่จะดูแลประชาชนไม่ได้ ผมขอฝากพี่น้องคนไทยทุกคนที่รักผมให้เกียรติผมและฟังผมนะครับ เรามาช่วยกันเองดีกว่า ขอบคุณ ขอบคุณ รักนับถือ เราเป็นเกียรติมาก ที่ทุกท่านให้เกียรติผมขอบคุณครับ